เรียนท่านอาจารย์ดร.ปกรณ์ชัยสุพัฒน์อาจารย์ประจำวิชาการวิจัยทางการศึกษาการนำเสนอคลิปวิดีโอนี้เป็นการนำเสนอที่เกี่ยวข้องกับโครงร่างงานวิจัยที่สมาชิกห้อง 6 ได้ร่วมกันจัดทำขึ้นในหัวข้อความพึงพอใจของผู้ใช้บริการที่มีต่อห้าง Tesco Lotus สาขาศรีสะเกษ เป็นอย่างไรนั้นขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
ที่มาและความสำคัญ Tesco Lotus ก่อตั้งครั้งแรกเมื่อวันที่ 28 ตุลาคม พุทธศักราช 2537 ในนามของบริษัทเอกชัยอินทริบิวชั่น จำกัด ภายใต้การบริหารงานของเครือเจริญโภคภัณฑ์ ให้ทุกบริการธุรกิจค้าปลีกที่จำหน่ายสินค้าที่มีคุณภาพ เกี่ยวกับสินค้าอุปโภคบริโภค หากกล่าวถึงธุรกิจไฮเปอร์มาร์เก็ต ห้างเทสโก้คือผู้นำอันดับหนึ่ง มีส่วนแบ่งทางการตลาดอยู่ที่ 42.26% ซึ่งปัจจุบัน Tesco Lotus มีจำนวนทั้งสิ้นประมาณ 2,000 แห่งทั่วประเทศ โดยมีรูปแบบสาขาอยู่ 5 แบบได้แก่ 1. Tesco Lotus Extra 2. Department Store 3. Hypermarket 4. Tesco Lotus 5. Tesco Lotus Express
ปัญหาการวิจัย ห้าง Tesco Lotus เป็นธุรกิจค้าปลีกขนาดใหญ่ที่มีบริการทางด้านสินค้าครบวงจร แต่ก็ยังตอบสนองต่อความพึงพอใจของลูกค้าในการใช้บริการไม่ได้เท่าที่ควร ทางกลุ่มวิจัยจึงยกประเด็นปัญหาดังต่อไปนี้เพื่อมาศึกษา คือ 1. สาเหตุที่ผู้บริโภคยังคงเลือกซื้อและใช้บริการห้างอื่นๆ 2. อะไรคือความต้องการหรือความคาดหวังในการซื้อสินค้าและบริการในแต่ละครั้งของผู้บริโภคที่มีต่อห้าง Tesco Lotus
วัตถุประสงค์ 1. เพื่อศึกษาความพึงพอใจของลูกค้า Tesco Lotus ต่อการเลือกซื้อสินค้า 2. เพื่อศึกษาวิธีการสร้างความพึงพอใจของลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการ Tesco Lotus ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ ทำให้ทราบวิธีการสร้างความพึงพอใจ และการให้บริการของลูกค้า Tesco Lotus
ขอบเขตของงานวิจัย 1. ปัจจัยด้านประชากรศาสตร์ คือ กลุ่มผู้บริโภคที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษที่เคยซื้อสินค้าและบริการของ Tesco Lotus โดยใช้แบบสอบถามเป็นเครื่องมือในการวิจัย 2. ปัจจัยผสมทางการตลาด ประกอบด้วย ปัจจัยด้านผลิตภัณฑ์ ปัจจัยด้านราคา ปัจจัยด้านช่องทางการจัดจำหน่าย ปัจจัยด้านการส่งเสริมการตลาด ปัจจัยด้านบุคคล ปัจจัยด้านกระบวนการ และปัจจัยด้านการสร้างและนำเสนอลักษณะทางกายภาพ
ทฤษฎีและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องสำหรับทฤษฎีและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะคะ ทฤษฎีที่ทางกลุ่มได้นำมาใช้เป็นเครื่องมือในการกำหนดแนวทางการวิจัยก็คือ 1. แนวคิดเกี่ยวกับลักษณะประชากรศาสตร์ 2. ทฤษฎีและแนวคิดเกี่ยวกับปัจจัยทางด้านส่วนผสมทางการตลาด 3. ทฤษฎีและแนวคิดเกี่ยวกับความพึงพอใจ 4. แนวคิดและทฤษฎีที่เกี่ยวกับตัวแปรเรื่องการตัดสินใจใช้บริการ 5. ข้อมูลทั่วไปเกี่ยวกับห้าง Tesco Lotus นะคะ 6. งานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะคะโดยแนวคิดเกี่ยวกับลักษณะประชากรศาสตร์กล่าวถึงปัจจัยด้านลักษณะประชากรศาสตร์ที่สำคัญก็คืออายุของประชากร นักการตลาดหาความต้องการของลูกค้าได้ตามอายุสร้างผลิตภัณฑ์ที่ตอบสนองความต้องการของกลุ่มผู้บริโภคที่มีอายุแตกต่างกัน แล้วก็ในเรื่องของเพศที่เป็นตัวแปรสำคัญชายหญิงมักจะมีทัศนคติพฤติกรรมความคิดและอื่นๆที่แตกต่างกันผู้หญิงจะมีความละเอียดอ่อนมากกว่าผู้ชายนักการตลาด จึงนำตัวแปร ด้านของเพศมาประยุกต์ใช้กับผลิตภัณฑ์บางประเภทด้วยนะคะแล้วก็ลักษณะของครอบครัวที่มีความสำคัญต่อนักการตลาดที่สามารถช่วยนำมาจัดวางกลยุทธ์ได้นะคะ แล้วก็เรื่องของ รายได้การศึกษาและอาชีพซึ่งเป็นตัวแปรที่สำคัญอีกอย่างในการแบ่งส่วนการตลาดซึ่งนักการตลาดส่วนใหญ่มักสนใจผู้ที่มีรายได้สูงแต่จริงๆแล้วเราไม่สามารถที่จะทราบได้ว่ากลุ่มลูกค้าที่แท้จริงอาจเป็นกลุ่มที่มีรายได้ปานกลางรายได้ต่ำเพราะฉะนั้นการประเมินรายได้การศึกษาอาชีพของ ผู้บริโภคหรือกลุ่มเป้าหมายจึงเป็น ตัวแปรที่สำคัญทีเดียวนะคะค่ะแล้วแนวคิดอีกอย่างก็คือแนวคิดเกี่ยวกับปัจจัยทางด้านส่วนผสมทางการตลาดโดยเราก็ดูจากผลิตภัณฑ์ปัจจัยด้านราคาปัจจัยด้านช่องทางการจัดจำหน่ายปัจจัยด้านการส่งเสริมทางการตลาดปัจจัยด้านภาพลักษณ์ขององค์กรนะคะและนะคะ ทฤษฎีแนวคิด เกี่ยวกับปัจจัยทางด้านการตลาดและส่วนผสมของการตลาดยกตัวอย่างของ เสรีวงศ์มนทานะคะก็อธิบายไว้ว่าส่วนผสมทางการตลาดเนี่ยหมายถึงการมีสินค้าที่ตอบสนองต่อความต้องการของกลุ่มเป้าหมายโดยขายในราคาที่ผู้บริโภครับได้นะคะอย่างของสิริวัลนะคะสิริวัลเสรีรัตน์และคณะก็ได้อธิบายว่าส่วนผสมทางการตลาดนี่คือตัวแปรทางการตลาดที่ควบคุมได้ซึ่งบริษัทเนี่ยใช้ร่วมกันเพื่อตอบสนองความพึงพอใจแก่กลุ่มเป้าหมายนั่นเองนะคะ และด้านของผลิตภัณฑ์ในที่นี้ก็หมายถึงสิ่งที่องค์กรเสนอขายสู่ตลาดนะคะเราก็จะต้องคำนึงถึงปัจจัยที่สำคัญก็คือทั้งความแตกต่างองค์ประกอบการกำหนดตำแหน่งผลิตภัณฑ์การพัฒนาผลิตภัณฑ์กลยุทธ์เกี่ยวกับส่วนผสมของผลิตภัณฑ์ด้านราคาก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งนะคะที่จะต้องให้ความสนใจ ก็คือด้านราคาเนี่ยหมายถึงจำนวนที่จะต้องจ่ายเพื่อให้ได้ รับการบริการหรือสินค้าเป็นต้นนะคะโดยการกำหนดราคาเนี่ยจะต้องคำนึงไปถึงต้นทุนคุณค่าสภาวะการแข่งขันในตลาดและอื่นๆนะคะและเรื่องของการส่งเสริมทางการตลาดนะคะเราก็การส่งเสริมทางการตลาดเนี่ยเป็นกิจกรรมที่นอกเหนือจากการโฆษณาขายสินค้าและบริการซึ่งจะมีอยู่3รูปแบบก็คือการกระตุ้นผู้บริโภคการกระตุ้นคนกลางและการกระตุ้นพนักงานขายการให้ข่าวสารข้อมูลประชาสัมพันธ์การโฆษณาการตลาดโดยตรงทางตรงนะคะแล้วก็การขายโดยใช้พนักงานขายด้านของช่องทางการจัดจำหน่ายก็ ช่องทางการจัดจำหน่ายหมายถึงโครงสร้างในการย้ายสินค้าบริการจากองค์กรไปยังตลาดซึ่งแบ่งออกเป็น2ส่วนนะคะก็คือช่องทางการจัดจำหน่ายและช่องทางของการกระจายตัวสินค้านะคะและก็ด้านการสร้างการนำเสนอลักษณะทางด้านกายภาพนะคะก็จะดูว่าลูกค้าสามารถมองเห็นมีส่วนร่วมในการสร้างความรู้สึกความพึงพอใจในการให้บริการที่ลูกค้าได้รับหรือเปล่าลักษณะทางกายภาพที่ลูกค้าให้ความพึงพอใจภาพแห่งการบริการหรือความแปลกใหม่เหล่านี้นะคะก็ล้วนแต่เป็นลักษณะที่สร้างความพึงพอใจในด้านการบริการแก่ลูกค้านะคะแล้วก็เรื่องของกระบวนการ ที่เราส่งมอบ สินค้าและบริการต้องง่ายต่อการปฏิบัติแล้วก็รวดเร็วประทับใจมีประสิทธิภาพนั่นเองนะคะแล้วก็อย่างที่3คือทฤษฎีและแนวคิดเกี่ยวกับเรื่องของความพึงพอใจความพึงพอใจความหมายของรุตพันเทวีก็คือความรู้สึกภายในจิตใจของคนที่แต่ละคนจะมีไม่เท่ากันถ้าคาดหวังหรือตั้งใจมากและตอบสนองได้ดีคนคนนั้นก็จะเกิดความพึงพอใจมากนั่นเองนะคะโดยสรุปก็คือความพึงพอใจเป็นความรู้สึกในจิตใจของคนซึ่งแต่ละคนจะไม่เหมือนกันสามารถตอบสนองความต้องการของตัวเองหรือเท่ากับที่ตัวเองคาดหวังได้ก็จะเกิดความรู้สึกพึงพอใจแบบนี้เป็นต้นนะคะและที่สำคัญก็คือถ้าลูกค้าเกิดความพึงพอใจอย่างมากเนี่ยก็มักจะเกิดการซื้อการใช้สินค้าและบริการนั้นอยู่ซ้ำๆนั่นเองนะคะและข้อที่4ก็คือแนวคิดทฤษฎีเกี่ยวกับตัวแปรเรื่องของการตัดสินใจใช้บริการนะคะโดยกระบวนการตัดสินใจในการใช้บริการนี้ จำกัดความโดยวุฒิชัยจำนงนะคะ ได้ระบุขั้นตอนของกระบวนการ ตัดสินใจไว้ว่าการเป็นการประเมินค่าข่าวสารการเลือกการกำหนดทางเลือกการเลือกทางเลือกและการปฏิบัติตามการตัดสินใจนั่นเองนะคะค่ะทฤษฎีการตัดสินใจเนี่ยโดยชนิดาภาวรนาพรนะคะก็บอกไว้ว่าทฤษฎีการตัดสินใจเนี่ยคือการใช้บริการว่า หรือจะไม่ใช้บริการเนี่ยขึ้นอยู่กับองค์ประกอบอยู่6ประการก็คือประสบการณ์ตรงประสบการณ์อ้อม นะคะ และด้านอื่นๆเป็นต้นนะคะค่ะต่อไปเป็นทฤษฎีและแนวคิดที่เกี่ยวข้องในเรื่องของข้อมูลทั่วไปเกี่ยวกับ Tesco Lotus อันเนี้ยเราก็ต้องมาทำความรู้จัก โครงสร้างของ Tesco Lotus ที่เขาแบ่งออกมาได้เป็น 6 ประเภทด้วยกันทั้ง Tesco Lotus ที่เป็น Hypermarket Extra Tesco Lotus Department Store แล้วก็ Lotus คุ้มค่าตลาด Lotus Lotus Express เป็นต้นมีทั้งหมด 6 ประเภทนะคะ ค่ะตัวอย่างงานวิจัยที่เกี่ยวข้องอีกเรื่องหนึ่งของทานนันสุโนภักและมนตรีวิบูลยรัตน์นะคะศึกษาเรื่องปัจจัยด้านการตลาดบริการและพฤติกรรมที่มีผลต่อการตัดสินใจซื้อสินค้าเมื่อ นำเข้า ภายในซูเปอร์มาร์เก็ตในเขตกรุงเทพมหานครผลการทดสอบสมมติฐานก็พบว่าเพศเนี่ยไม่มีผลต่อพฤติกรรมการตัดสินใจซื้อสินค้า เข้าภายในซูเปอร์มาร์เก็ตยกเว้นอายุระดับการศึกษาอาชีพและรายได้เฉลี่ยต่อเดือนที่มีผลต่อพฤติกรรมการตัดสินใจซื้อสินค้านำเข้าภายในซูเปอร์มาร์เก็ตและปัจจัยด้านการตลาดก็พบว่านะคะการส่งเสริมการตลาดงานบุคคลมีผลต่อพฤติกรรมการตัดสินใจซื้อสินค้าเข้ามาภายในซูเปอร์มาร์เก็ตด้วยเช่นเดียวกันอีกทั้งในส่วนของผลิตภัณฑ์ราคาช่องทางการจัดจำหน่ายกระบวนการด้านรูปลักษณ์ทางกายภาพและด้าน ผลิตภาพคุณภาพก็ไม่ค่อยมีผลต่อพฤติกรรมการตัดสินใจซื้อเท่าไหร่นักนะคะดังนั้นธุรกิจค้าปลีกควรให้ความสำคัญในเรื่องส่วนประส
ระเบียบวิจัย แบ่งออกเป็น 6 ขั้นตอน ขั้นตอนแรก วิธีวิจัย ในกลุ่มของเราได้มีการประชุมกำหนดแนวทาง ในการดำเนินงานวิจัยในหัวข้อ Tesco Lotus สาขาศรีสะเกษ ลงพื้นที่เพื่อสำรวจลักษณะทั่วไป จุดเด่น จุดด้อย นำข้อมูลที่ได้มาประชุม วิเคราะห์ กำหนดตัวแปร และเลือกหัวข้อวิจัยที่สนใจ ศึกษาเอกสารเพิ่มเติม งานวิจัยและทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับงานวิจัยตามแหล่งข้อมูลต่างๆ ร่างเค้าโครงโครงการวิจัยตามแบบฟอร์มที่กำหนด นำเสนอเค้าโครงงานวิจัยต่ออาจารย์ประจำวิชา ปรับปรุงเค้าโครงงานวิจัยตามที่อาจารย์เสนอแนะ ศึกษาเอกสารการสร้างแบบวัดความพึงพอใจจากงานเอกสารงานวิจัย และทฤษฎีอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง สร้างแบบวัดความพึงพอใจเพื่อถามความคิดเห็นในประเด็นต่าง ๆ เช่น ขั้นตอนที่ 2 แหล่งข้อมูลที่จะเก็บข้อมูลจากแหล่งใดได้บ้าง ลงสำรวจพื้นที่ห้าง Tesco Lotus จังหวัดศรีสะเกษ สืบค้นข้อมูลจากแหล่งอินเทอร์เน็ต สืบค้นข้อมูลจากห้องสมุดมหาวิทยาลัย และศึกษาจากงานวิจัยอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง ขั้นตอนที่ 3 ประชากรที่จะศึกษา ผู้บริโภคที่มาใช้บริการในห้าง Tesco Lotus สาขาศรีสะเกษนั้น คณะผู้วิจัยไม่ทราบจำนวนที่ชัดเจน จึงเลือกกลุ่มตามดุลยพินิจของคณะผู้วิจัย โดยการสุ่มตัวอย่างแบบสะดวก ขั้นตอนที่ 4 วิธีการสุ่มตัวอย่าง ใช้วิธีการสุ่มตัวอย่างแบบสะดวก โดยการเก็บข้อมูลแบบสอบถามให้ครบจำนวน 500 ตัวอย่าง ขั้นตอนที่ 5 วิธีการเก็บข้อมูล คณะวิจัยได้ดำเนินการเก็บข้อมูลตามขั้นตอนต่อไปนี้ 1. ประชุมอธิบายรายละเอียดเกี่ยวกับเนื้อหาในแบบสอบถามและวิธีการตอบแก่ตัวแทนและทีมงาน 2. ตัวแทนหรือทีมงานลงพื้นที่ Tesco Lotus สาขาศรีสะเกษ 3. ตัวแทนหรือทีมงานได้แจกแบบวัดความพึงพอใจให้แก่กลุ่มเป้าหมาย และรอกระทั่งตอบคำถามครบถ้วน ซึ่งในระหว่างนั้นผู้ตอบแบบสอบถามมีความพึงพอใจ และข้อสงสัยเกี่ยวกับคำถาม ตัวแทนและทีมงานจะตอบคำถามในข้อสงสัยนั้นๆ ขั้นตอนที่ 6 การประมวลผลข้อมูลและการวิเคราะห์ข้อมูล มีการกำหนดค่าอัตภาคชั้นสำหรับแปลข้อมูล โดยคำนวณค่าอัตภาคชั้นเพื่อกำหนดช่วงชั้น ด้วยการใช้สูตรคำนวณและอธิบายสำหรับแต่ละช่วงชั้น
ครับสำหรับระยะเวลาในการดำเนินงานนะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น 4 ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือการเตรียมการนะครับ โดยเราศึกษาเอกสารและรายงานการวิจัยที่เกี่ยวข้องนะครับ แล้วก็ติดต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และรวบรวมข้อมูลต่างๆ ที่จำเป็นนะครับ แล้วก็สร้างเครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยขึ้นมานะครับ โดยใช้ระยะเวลาประมาณ 2 เดือนนะครับ ขั้นตอนที่ 2 ก็คือการเก็บข้อมูลนะครับ โดยการเลือกประชากรตัวอย่าง แล้วก็สัมภาษณ์ประชากรตัวอย่าง ใช้ระยะเวลาประมาณ 1 เดือนนะครับ ขั้นตอนที่ 3 ก็คือ การประมวลผลและวิเคราะห์ข้อมูลครับ โดยการประมวลผลข้อมูล แล้วก็วิเคราะห์ แล้วก็แปลผลข้อมูลนะครับ ใช้ระยะเวลาประมาณ 2 เดือนนะครับสำหรับขั้นตอนที่ 4 ก็คือการเขียนรายงานและการเผยแพร่ผลงานนะครับ โดยเขียนรายงานการวิจัยใช้ระยะเวลา 1 เดือน แล้วก็จัดพิมพ์รายงานใช้ระยะเวลา 1 เดือนนะครับ งบประมาณและรายจ่ายที่ต้องใช้สำหรับงานวิจัยนะครับ ก็จะมีค่าใช้จ่ายสำหรับงานภาคสนาม 500 บาท ค่าครุภัณฑ์นะครับ 200 บาท ค่าประมวลผลข้อมูล 200 บาท ค่าพิมพ์รายงาน 300 บาท ค่าใช้จ่ายอื่นๆ 200 บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 1,400 บาทครับ สำหรับเครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยนะครับ การวิจัยครั้งนี้จะใช้แบบสอบถามเป็นเครื่องมือในการเก็บรวบรวมข้อมูลนะครับ ซึ่งเราสร้างขึ้นเพื่อศึกษาพฤติกรรมและความพึงพอใจของผู้บริโภคที่มาใช้บริการในห้าง Tesco Lotus จังหวัดศรีสะเกษนะครับ โดยแบ่งออกเป็น 3 ขั้นตอนดังนี้นะครับ ขั้นตอนแรกก็คือสอบถามเกี่ยวกับลักษณะทางประชากรศาสตร์นะครับ ลักษณะคำถามจะเป็นคำถามแบบปลายเปิดปลายปิดนะครับ ขั้นตอนที่ 2 ก็คือสอบถามความพึงพอใจของผู้บริโภคที่มาใช้บริการห้าง Tesco Lotus จังหวัดศรีสะเกษนะครับ แบ่งเป็น 7 ด้านนะครับ มีคำตอบให้เลือก 5 ตัวเลือกนะครับ โดยแบ่งเป็นด้านต่างๆ ดังนี้นะครับ จะมีด้านผลิตภัณฑ์ ด้านราคา ด้านการจัดจำหน่ายนะครับ ขั้นตอนที่ 3 นะครับ ก็คือการสอบถามข้อเสนอแนะ หรือสิ่งที่ต้องการให้เราปรับปรุงนะครับ สำหรับการเก็บรวบรวมข้อมูลนะครับ วิธีการเก็บรวบรวมข้อมูลของการวิจัยในครั้งนี้นะครับ ก็คือการใช้แบบสอบถามนะครับ โดยมีขั้นตอนการรวบรวมข้อมูลดังนี้นะครับ ข้อที่ 1 ก็คือ ผู้วิจัยขอหนังสือแนะนำจากมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษนะครับ เพื่อขอความร่วมมือในการเก็บข้อมูลไปยังห้าง Tesco Lotus จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ข้อที่ 2 ก็คือ ติดต่อประสานงานกับทางห้าง Tesco Lotus นะครับ เพื่อนัดหมายวันเก็บรวบรวมข้อมูลนะครับ ข้อที่ 3 นะครับ ผู้วิจัยเตรียมแบบสอบถามให้เพียงพอต่อจำนวนกลุ่มตัวอย่างที่จะตอบแบบสอบถามนะครับ ข้อที่ 4 ก็คือนำแบบสอบถามออกเก็บข้อมูลณห้าง Tesco Lotus จังหวัดศรีสะเกษนะครับ โดยแบบสอบถามเนี่ยเราจะใช้แบบให้สั้นกระทัดรัดเข้าใจง่าย เพื่อสะดวกรวดเร็วในการตอบแบบสอบถามนะครับ สำหรับการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ จะแบ่งออกเป็น 3 ข้อนะครับ ข้อแรกก็คือนำแบบสอบถามที่ได้เนี่ย มาตรวจสอบความสมบูรณ์ แล้วนำมาวิเคราะห์ทางสถิติ โดยใช้คอมพิวเตอร์ในการคำนวณนะครับ โดยใช้โปรแกรมสำเร็จรูปนะครับ โปรแกรม SPSS นะครับ ข้อ 2 ก็คือนำข้อมูลทั่วไปเนี่ยของผู้บริโภค ในข้อต่างๆ มาคิดเป็นร้อยละนะครับ ข้อที่ 3 ก็คือข้อมูลเกี่ยวกับความพึงพอใจ ของผู้บริโภคที่มาใช้บริการห้าง Tesco Lotus จังหวัดศรีสะเกษนะครับ โดยเราจะกำหนดคะแนนเนี่ยแบบมาตราส่วนประมาณ 5 ระดับนะครับ
ค่ะสำหรับการนำเสนอครั้งนี้นะคะ ทางกลุ่มหวังเป็นอย่างยิ่งว่าโครงร่างงานวิจัยชิ้นนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่สนใจ และทำให้สามารถเข้าใจเข้าถึงความต้องการที่แท้จริงของผู้บริโภค เพื่อจะนำไปสู่ความยั่งยืนทางธุรกิจ และนำมาเป็นข้อมูลในการปรับแก้กลยุทธ์ทางการค้า การบริการต่างๆ เพื่อธุรกิจสามารถดำเนินต่อไปได้อย่างมั่นคง ลูกค้าเชื่อมั่นพึงพอใจในการใช้บริการต่อไปนะคะ ถ้าหากการนำเสนอในครั้งนี้มีข้อผิดพลาดประการใด เราต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะคะ ทางกลุ่มขอจบการนำเสนอลงเพียงเท่านี้ ขอบพระคุณที่ให้เกียรติติดตามรับชมรับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ